วันพระ โอกาสแห่งการทำบุญและความสงบใจ วันพระหรือวันธรรมสวนะ เป็นวันที่เวียนมาบรรจบทุกๆ 7-8 วัน ตามปฏิทินจันทรคติ ได้แก่วันขึ้น 8 ค่ำ วันขึ้น 15 ค่ำ หรือวันเพ็ญ วันแรม 8 ค่ำ และวันแรม 15 ค่ำ หรือแรม 14 ค่ำในเดือนขาด ถือเป็นวันสำคัญที่ชาวพุทธนิยมเดินทางไปวัด ทำบุญ ปฏิบัติธรรม และระลึกถึงหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทำไมต้องใส่บาตรตอนเช้าในวันพระ การตักบาตรเป็นกิจกรรมง่ายๆ แต่ทรงคุณค่าที่สุดประการหนึ่งของชีวิตพุทธศาสนิกชน การถวายอาหารแด่พระสงฆ์ในยามเช้า ไม่ใช่แค่เพียงการให้ แต่เป็นการเปิดหัวใจสู่ความสุขที่แท้จริง เป็นการทำทานอันยิ่งใหญ่ เมื่อเราถวายอาหารแก่พระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ จิตใจของเราจะอ่อนโยน เต็มไปด้วยเมตตา และพร้อมที่จะเป็นผู้ให้ สร้างความสงบแก่จิตใจ ขณะที่ตักบาตร เราจะเกิดความสุข ความสงบ และสมาธิ เป็นช่วงเวลาที่หัวใจเต็มไปด้วยความดีงาม สร้างสายสัมพันธ์ในชุมชน การใส่บาตรเช้ายังเป็นช่วงเวลาที่ผู้คนได้พบปะกัน ทักทายเพื่อนบ้าน ทำให้เกิดความอบอุ่นและความผูกพัน เสริมสิริมงคลแก่ชีวิต ตามความเชื่อนะคะ การทำบุญตักบาตรช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดี และเชื้อเชิญสิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตค่ะ อีกทั้งยังสามารถอุทิศบุญกุศลให้แก่บรรพบุรุษ และเจ้ากรรมนายเวรได้อีกด้วย ความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆนะคะ การเลือกสรรอาหารที่ดี สะอาด และตั้งใจปรุง เพื่อใส่บาตร ไม่เพียงแสดงถึงความเคารพต่อพระสงฆ์อย่างเดียวนะคะ แต่ยังเป็นการฝึกใจให้ละเอียดอ่อน และมีสติในทุกการกระทำ วันพระจึงไม่ใช่เพียงวันทำบุญตามประเพณี แต่เป็นโอกาสในการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยหัวใจที่ผ่องใส เต็มไปด้วยบุญกุศล และพร้อมจะส่งต่อความดีงามไปสู่คนรอบข้าง หากใครยังไม่เคยลองตักบาตรในวันพระ อาจถือว่านี่คือจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่จะพาเราเดินเข้าสู่ความสุขที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนค่ะ อยู่เพื่อทำความดีวันไหนทำความดี วันนั้นไม่สูญเปล่านะคะ สำหรับวันพระเมื่อมีบุญวาสนาได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว จงหมั่นสร้างบุญกุศลและความดีไว้เสมอ ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีทรัพย์ มีโชค สุขภาพจิตสดใส สุขภาพกายแข็งแรง ธัมโม หเว รักขติ ธัมมจารึ ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม สิ่งใดเป็นบุญให้รีบทำ สิ่งใดเป็นบาปให้รีบทิ้ง ให้ทุกคนตระหนักรู้ทุกเช้าที่ตื่นมา วันเวลาที่เรามีชีวิตอยู่